ว่าจังไดสาวอุ้ม สาวอุ้มนั่ง สาวอุ้มนั่ง <laughs> เอา เออ นอนลงให้น้องนั่ง <laughs> เออ เออ ฝึกไว้ ฝึกไว้ ฝึกเอาน้อง ฝึกเอาน้อง ให้น้องนั่งตัก น้องนั่งตัก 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 นั่งได้บ่ <laughs> นั่งได้บ่
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
มาแล้ว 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 มาแต่อาบน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะ มาแล้ว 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 โอ้น่ะ อาบน้ำมาแล้ว มาเล่นนำสาวอุ้มเลยค่ะนี่ มาประจำเสาที่เดิมนะคะ พ่อเสมสิพาสาวอุ้มไปกินน้ำอาบน้ำด้วยค่ะ พ่อโอดบ่อยู่ มาดูกันว่าสาวปีอาบมาแล้วจะไปอาบน้ำกับน้องอีกไหมนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ <laughs> เอาไปหนึ่งได้สอง ไปนำกันอาดลาด เจ้า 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 เจ้ากล้วยเพิ่น กล้วยเพิ่น หญ้าเพิ่น ไปเร็ว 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 คู่แฝด คู่แฝด แฝดคนละหุ่น รุ่นคนละเบอร์ โอ้ ผายลมอีกไป เอาไปเลย เดี๋ยวเปิดให้ โอ้ หิวน้ำแฮง อุ้มหิวน้ำ ไปพุ่น ไปพุ่น ลูก ไปพุ่น มันจื้น ไป ไป ไปแล้ว ไปแล้ว พาน้องไปกินน้ำ อาบน้ำ ไปแล้วพุ่น ไปตายนั่น บ่ได้กลับบ้านเด้อ เออ บ่ได้ไปบ้าน ไป มาลักหญ้ามิ่ง ไปเลย ไปพุ่น ไปหาพ่อ ไป ไปแม่ มาลักกินหญ้าเขาเซออยู่ พุ่น ลักหญ้าน้อง ลักหญ้าน้องแล้ว พุ่น อุ้มเอิ้นพุ่นแหม ไป เร็ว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  อุ้มสิไปแล้วเด้อ เฮ้ย ได้กินหญ้าเขานี่ นิ่งเลยเนาะ แซ่บหลายติ นั่น ใส่เกียร์ถอยมาอีก เบนไป พุ่น หาพ่อพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว มารอน้องอาบน้ำนะ พาสาวอุ้มมาอาบน้ำ แต่ว่าเจ้าของนี่ลาดตระเวน <laughs> ระหว่างรอพี่ปีวะ ระหว่างรอน้องอาบน้ำ เด้อ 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 ถ่าน้องก่อน ถ่าน้องก่อน อยู่ อยู่พุ่น ไป ไป ใช่ล่ะพุ่นยืนฐานน้องอยู่พุ่น ไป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  ไปหาอ้วนแล้วไปเดี๋ยวปิดน้ำเอง ไปลูกไปไป เช็คเช็คเช็คอ้วนปะเช็คเช็คสองสาว เช็คเช็คเช็ค ไปลักหญ้าเขามานั่นเอาให้ลุ่มกินน้ำมันสิได้มีขอหาน้ำกันทั้งสอง <laughs> ไปลักหญ้ามิ่งมาไปลักหญ้ามิ่งมาอย่าปากดังเพราะยายพริกสิได้ยิน <laughs> เอาเชือกใดสิทาแป้งก่อนกันเอา พี่ปีว่าบ่ทันทาดอกค่ะกินหญ้าก่อน พูน เออ
มัน
กันกันกัน
ต้มมัน
อุ้มน้ำเนอุ้มกินน้ำเนปีปี
น้องกินน้ำน้องกินน้ำ
ให้น้องกินน้ำอุ้ย จังไดจึงห่วง ให้น้องกินน้ำ โอ้นอ้วนอ้วนเฮ็ดหยังอ้วนยกขาเฮ็ดหยังพุ่น ยกขาเฮ็ดหยังนั่น เอออยากให้พ่อเจมเอาไปอาบน้ำที่นอพ่อเจมเอาไปบ่ได้เด้อ <laughs> กันบ่ว่าขีดน้ำใส่กกหลักเลย คันแล้วคันแล้วถูแล้วถูแล้ว ถูถูถู เอาเลยอุ้มดึงเลย <laughs> ดึงเออนั่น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  <laughs> นี่ไม่อยากให้กินดีหลายญาติเอาเลย <laughs> เอาคนละข้างคนละแก่คนละมุม อยู่ค่ะ
นะครับ
เอาพ่อเจมส์ค่ะ
ครับผม
โอ้จากแม่แลนขอบคุณค่ะพี่แลน ขนมมาถึงแล้วเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วแล้วอุ้มนอนก่อนแล้ว อุ้มนอนก่อนแล้ว เอาแล้ว เอาพี่ปีก็นอนลงว่ะพี่ปีน้องนอนเล่นแล้วนั่น อุ้ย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 ทั้งปุ่นเฮ็ดหยังอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมดก็เอามาก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮึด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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเห็นสองสาวเข้าเล่น เห็นสองสาวเข้าเล่นน่ะอยากเล่นให้เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นมีหลาดยางรัด
พูดอ่ะมือหน่อยกอดพี่
จักอะ
เอาไปหก
เพิ่นเอาย่อยมาอีกนะครับเพิ่นบ่มีเด้อ
โอ้พี่ปีนอนแล้วบัดนี้ ว่าจังไดสาวอุ้ม สาวอุ้มนั่ง สาวอุ้มนั่ง <laughs> เอาเออนอนลงให้น้องนั่ง <laughs> เออเออฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกเอาน้องฝึกเอาน้องให้น้องนั่งตัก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 นั่งได้บ่ <laughs> นั่งได้บ่ <laughs> เอาสิห้องบ่เอา เอา เอา มีวิธีของเขาก็แล้วกันล่ะตัว เขาหยอกกันเขาบ่กล้าเล่นกันแรงดอก นอนลงเลยอุ้ม
นั่นก็เล่นไม่
ปุ่นบัดเวลาน้องนอน ห่วงน้องได้บัดนี้ห่วง นั่นนั่นนั่น บัดเวลาตัวนอนละน้องนั่ง <laughs> ยามน้องนอนละบ่กล้านั่งน้อง ปุ่นมีเด็กน้อยอิจฉาอยากเล่นนำหมู่ เด็กน้อยบอกว่าอยากเล่นนำสองสาว ไปบ่ได้ หือ หือ เสียงพี่ปีได้เนี่ยอ่อนเอาน้องลุกอุ้มลุกพะนะวะ ลุกอุ้มลุก เออ อุ้มบอกนักตูดลุกบ่ได้จ้า นักตูดจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ฝุ่นฝุ่น ไงไงไง เออปะแป้งเลย
โอ้ฝนสิตกแล้วฝนตกแล้ว
เล่นกับใบใหม่ <laughs> อันนี้พอเต็มเขาไก่บ่ได้เนาะ อยากเอาลงน้ำอยู่ห่างเขาบ่ได้ แต่ขนาดไปเก็บอึก็ยังขาดยาวๆก็ยังเขาบ่ได้นะ <laughs> สายเสกอย่างเดียว ไปแม่พ่อน้อมไปเอาลงน้ำแม่ ปุ่นแม่ ปุ่นน้อยๆนั่นแม่อุ้มลงน้ำแน่ ปุ่นสิไปหาน้องแล้วได้ยินว่าให้พ่อน้อมพาไปเอาลงน้ำ <laughs> ปีบอกเดี๋ยวหนูไปเอาลงเอง <laughs> วิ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  อุ้มเอ้ยมันไงมันไงคือแดดน้ำฝนคักๆเลย ปะแป้งแล้วนวลปุยลุย ใส่ข้างนั้นนวลบ่ ฮะ โอ้ยนอนเจียกข้างเดียวตัวนี้ อีกเออนอนลงเออนอนลง เออนอนลง นอนนอนดีๆนอนดีๆ เออ เอาเอาเอา ท่าใดท่าใด ปีนซ้ายปีนขวาโอ้ฟังนี่มันบ่ทันได้เปียกแก้มเออ แป้งบ่ทันได้ทาฟังนี่เอาเอา เอาทรงใดเนาะบัดนี้เนาะ ไปจังใด เอออ่อนกันคักว่ะ เออเออ เออ อ่อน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 น้องอ่อนน้อง <laughs> ที่ขึ้นขี้พี่ขาหลังขาบเขาลุกหนีแล้ว ปีนฟังดีป่ะ ปีนฟังกันนะเออโอ้ขาขาบขาสิขาบเขา ขาเหียนเหียนนี่เป็นเก้าไอ้แท้ได้ นั่นน่ะนั่นน่ะ เออโกงก้นโกงกอยเอา เอา อ้อ ลุกแล้ว
ตายหมดแล้วเนี่ยตรงไหนเนาะ
เออ
มีคนเบิ่งเนี่ย
แต่ขนาดในหญ้ายังเป็นบ่มีคนเบิ่ง
นะ นะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เล่นกับอ้วนแน่จักน้อยว่าสัน ด้าด้าหนีเด้อเฝ้าหนีให้ท่านเด้อ เฝ้าหนีมาเด้อ ปุ่นไปอ่อนน้อง เออหล่าเออพี่เล่นน้ำอยู่ อย่าเครียดอย่าเครียดเด้ พี่มาหาแล้ว พี่ฮักทั้งสอง เออนั่นอุ้มเอิ้นเอาล่ะ มาเด้อมาเด้อสาวอุ้มเรียกละเด้อ มาเด้อมาเด้อ แล่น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  <laughs> เร็ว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  แล่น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  แล่นตาแม่แล่นตาแม่เออนั่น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  <laughs> เอออุ้มมาบอกว่ามาผีมาผี งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจจ้า เจอกันใหม่ค่ะ โอ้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 อิงเขาก็หลุดยับหนี บ๊ายบายค่ะเครียดเครียดเครียดว่าพี่บ่ไปหา เออ พี่สิเข้าประจำที่แล้ว ฟังนี่ค่ะอ่อนเอาเขา เยอะ เครียด เครียดหลาย เอ้ยยาย จังน้อยกับกำดินเสกให้พ่อเสมตอนนี้ ตัวตานบ่ให้พี่ปีไปหา ฝนสิตกเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ